เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวแท็บเล็ตนะครับ ที่มันไม่ใช่ iPad นะครับ มันเป็น Samsung Galaxy Tab S6 Lite นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ เครื่องนั้นแหละนะครับ ต้องบอกว่าเป็นซัมซวยจริง ๆนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ย หน้าจอมันได้แตกไปแล้วนะครับ แต่ตอนหน้าจอแตกเนี่ย คือผมไม่มีเคสนะ ไม่ได้ใส่เคสเลยใช้เปลือยๆนะครับ ก็พอหน้าจอแตกเราก็นึกขึ้นได้ว่าจะต้องซื้อเคสมาให้มันแล้วนะครับ ใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับผม เครื่องนี้ใช้มาประมาณ2เดือนนะครับ2เดือนจริงๆ ก็ดูสภาพก็คือโบราณโบราณแล้วนะครับ แบบจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้ว นี่ครับ หน้าจอแตก อันนี้ก็จะคือเป็นแอปของมันเลยนะครับ เป็นแอปที่มันให้มาเลยนะครับ แอปที่ผมโหลดเองเนี่ยก็จะมีแค่แถวล่างเนาะ มี Disney Plus มี Word มี Excel มี PowerPoint นะครับ แล้วก็มี Google Sheet ฝั่งนี้ก็มีพวกแอปมีแค่นี้จริงๆครับ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ มาดูที่รูปภาพครับผม เนี่ยรูปภาพมีแค่นี้จริงๆ โอเคครับ วันนี้จะมาสอนใช้ Google Note นะครับ เนี่ยสมมุติว่าเราจดสรุปไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราต้องทำให้มันคือจักหน่อย เดี๋ยวเอาปากกามาใช้ นี่สภาพปากกามันนะครับผม ใครซื้อมาเนี่ยซัมซุงเขาแถมฟรีเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผม กดมาที่ เดี๋ยวนะ กดลากตรงนี้นะครับ มันจะเป็นขอบจอเนาะ ให้เราลากมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ปุ๊บ ให้เราเลือกรูปที่เราจะเอามาใส่ไว้นะครับ ตอนแรกเราก็จ่อๆไว้แบบนี้ปุ๊บ มันก็จะพรีวิวให้ดูนะครับ ปุ๊บ เอาไปไงล่ะ นี่นะครับ ลากมาใส่ได้เลยนะครับผม รูปมันก็จะอยู่ในนี้ของเราเลยนะครับ เอาชิบหายละ สมมุติว่าเราอยากใส่รูปไว้ตรงไหนสักที่นึงล่ะอ๋อ <laughs> โอ้ย อึ๊บ เนี่ย สมมุติว่าเราใส่รูปไว้ตรงนี้ นี่นะครับ รูปมันก็จะอยู่ตรงนี้คือยากลำบากซะเหลือเกินนะครับ โอเค จบกันไปเนี่ย ผมสอนใช้แล้ว <laughs> มันก็จะมีแปลภาษาได้นะครับ มีเปลี่ยนลายมือเป็นแบบข้อความได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูครับ นี่ทุกคนดูนะครับ ปึ๊บ เราจิ้มก่อน เราจะเขียนว่า สวัสดี นะมันก็ ต้องลายมือดีนิดนึงอะนะครับผม เนี่ยมันก็จะใช้ยากอยู่นิดนึงนะทุกคน สวัสดี นี่นะครับตรงแล้ว นะกล้องก็ไม่โฟกัสด้วยโอเคจบกันไปครับสำหรับตรงนี้ก็หาซื้อเคสดีๆมาใส่กันด้วยนะทุกคนระวังมันแตกนะครับอันนี้ผมไม่ได้ติดฟิล์มอะไรเลยนะฟิล์มกระดาษฟิล์มอะไรผมไม่ติดครับผมเพราะว่าใช้เปลือยๆนะครับ นี่ สภาพเคสนี้ประมาณ1เดือนแล้วนะครับ ก็แม่เหล็กก็ไม่ค่อยติดแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นพวกไมค์อะไรแบบนี้ใช้เรียน ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับ ชีวิตม.ต้นม.ปลายใช้ได้หมดนะครับ เราก็จะมีแบบถ้าสมมุติเราส่งงานกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ใช้ Word ใช้ Excel ได้เหมือนกันครับนี่ครับ แต่ Word นี่ต้องเป็นของแท้นะถ้าเป็นของเทียบหรือของปลอมเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยมันไม่ให้เราใช้เลยนะครับ นี่ครับ แบบเราโหลดเอกสารจากในคอมมาดูในนี้ก็ได้นะครับ แบบว่าเชื่อมต่อกับคอมหรืออะไรแบบนี้ได้นะครับผม แล้วก็ดู YouTube ได้จอใหญ่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจอมันเท่าไหร่นะเพราะจำไม่ได้แล้วลืม ตรงนี้ใช้เป็นวาดรูปตรงนี้ก็เป็นแต่งรูปก็ได้นะครับเป็น Lightroom เนาะ แล้วแต่ใครจะสะดวกแต่งใน iPad ในแท็บเล็ตนะครับ แต่ดิโหลดมาไม่เคยใช้นะครับ จริงๆโหลดมาไม่เคยใช้ครับผมก็จบกันไปแล้วกับการรีวิวผมก็รีวิวได้แค่นี้เพราะผมใช้แค่นี้จริงๆใช้แค่ อ่านหนังสือแล้วก็เขียนสรุปเขียนงานแค่นั้นเองครับสำหรับใครที่ อยากมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม